สวัสดี วันนี้มาโทนสว่างนิดนึงเราถ่ายในที่มืดมาหลายคลิปแล้ว วันนี้มาทำเสียงปากเจ็บเจ็บไม่ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมตัวเล็กนะอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่มันแบบมันใช้ยากครับมันจับทีแล้วมีเสียงกองแกงกองแกงอยู่ตลอดเวลาเลยมันมันมันไม่แน่นนะก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ไม้ตัวนี้เท่าไหร่วันนี้ทำเสียงกระซิบแล้วก็ทำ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 เสียงปากไปด้วย ประมาณนี้ ยุงช่วงนี้หน้าหนาว แต่ว่ามันไม่ได้หนาวมากเหมือนเหมือนปีที่ผ่านๆมา อย่างวันนี้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่ หนาวนิดเดียว แล้วทางบ้านของทุกคนล่ะหนาวไหม ถ้าหนาวก็คงจะนอนแบบสบายเนาะห่มผ้าหนาๆนอนแบบนอนฟัง ASMR ไปด้วยแล้วก็หลับสบายหลับปุ๋ยไม้ตัวนี้มันเร็วต่อเสียงลมเหลือเกิน ต้องพูดแบบห่างๆไม้หน่อย เสียงมือ ดึงพลังลบ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยอะแต่ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ทางฝั่งของ YouTube เนาะคนที่ทำคลิปวิดีโอเริ่มแบบ เริ่มแบบไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย สังเกตได้หลายช่อง ช่องของตัวเองด้วยแหละ แล้วก็ช่องของคนอื่นด้วยทั้ง ASMR แล้วก็ทั้งแนวอื่นๆด้วย เหมือนทุกคนแบบ แบบไม่ลงคลิปแบบเหมือนเมื่อก่อนนะน่าจะเป็นเพราะยอดวิวหรือว่าอะไรหลายๆอย่าง มันลดลงลดลง คนทำคลิปวิดีโอช่องอื่นๆก็เลยแบบสามสี่วันลงคลิปทีออกมาเป็นอาทิตย์หนึ่งแต่บางช่องก็ก็ยังคงเหมือนเดิม แต่ส่วนมากเท่าเท่าที่ผมสังเกตดูนะ ช่องอื่นๆจะโดนแบบ จะลดเออคือยอดยอดวิวอะตุ๊กแกร้องไม่ใช่จิ้งจกยอดวิวจะลดลงเยอะเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นที่เออขอโทษนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่คอนเทนต์เราหรือว่าเป็นที่ระบบ หรือจะเป็นทั้งสองอย่างก็ได้ เพราะว่าสังเกตช่องอื่นๆเขาก็เขาก็ทำเหมือนเดิมอะช่อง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 กินข้าวเงี้ยก็กินข้าวเหมือนเดิมนะเมื่อก่อนคนจะดูคลิปแบบ คลิปหนึ่งก็เยอะหลายหลายหมื่นวิวอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็ลดลดลงเหลือหลักพันเหลือหมื่นเดียวอย่างเงี้ยเห็นหลายช่อง ไม่ใช่เป็นแค่ช่องเราช่องเดียว ช่องเราจากคนที่ดูน้อยอยู่แล้วก็น้อยลงไปอีก จากที่ไม่มีคนดูก็ไม่มีคนดูอย่างเงี้ยนั่นแหละมันเป็นเหตุผลที่ทางตัวเองแล้วก็คนอื่นๆอาจจะรู้สึกแบบท้อมั้งมันจะท้อไม่ท้อก็แบบน้อยๆน้อยอยู่ดูไม่ดันเลย ไม่ดันระบบให้เราแบบ ไม่เหมือนคือง่ายคือมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะมันไม่เหมือนเมื่อก่อน ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ TikTok เริ่มบูมขึ้นมาเนี่ย คนก็หันไปฝั่งโน้นเยอะเลย ที่โน้นมีทั้งไลฟ์สดมีทั้งขายของ อะไรเยอะแยะไปหมดเลย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยอดวิวจาก การดูแต่ว่าคนก็นิยมเล่นนิยมดู ทาง YouTube เราก็เลยแบบเงียบๆเนาะมันแต่มันก็ไม่ได้เงียบมากหรอก มันแค่โดนผลกระทบแบบ แบบ แบบนี้แหละ แบบที่ช่องเราโดนอยู่ทุกวันนี้ แต่ก็ทำเหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิม อาจจะลงคลิปแบบสองวันสามวันสี่วันห้าวันหกวันเลยบ้าง เพราะว่าเคยเคยลงคลิปทุกวันแล้วมันก็ ก็ไม่มีคนดูเหมือนเดิม แต่ว่าคนก็ดูอยู่นะ คนก็ทยอยดูทยอยดูเรื่อยๆเรื่อยๆมันอาจจะเป็นที่เราด้วยแหละ เพราะว่าเราเราลงคลิปไม่สม่ำเสมอเนาะ ระบบมันก็เลยแบบไม่ดันให้อย่างเงี้ย วันนี้พูดไปเรื่อยเลย ไม่มีสาระอะไร กระซิบข้างหูคนดู ให้นอนฟังไปเรื่อยๆแล้วก็ทำทำเหมือนเดิมแหละทำทำคลิปวิดีโอเหมือนเดิม ก็เราทำมา ก็ก็จะได้มาเนาะก็จะได้มาตรงเนี้ยก็จะได้อุปกรณ์ต่างๆมา แล้วก็สู้มาจน จากที่ไม่มีอะไรเลย มีแค่ไม้ในปกเสื้อ กล้องกึ่งก็ยังไม่มีเมื่อก่อนเนี่ยใช้กล้องมือถือแบบกึ่งเก่าๆถ่ายเราก็ยังสู้มาได้เนาะ ตอนนี้คิดว่ามันน่าจะเป็นเฉพาะช่วงนี้แหละ อีกนะคงจะดีขึ้นแล้วมั้ง ก็คงจะหาวิธีแบบแข่งขันกับคู่แข่งเขาแหละ ทางของ YouTube เนาะก็คงไม่ปล่อยให้ครีเอเตอร์เขาแบบ ไม่มีกำลังใจทำงานหรอก แต่ตอนนี้ก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าครีเอเตอร์ทุกคนเริ่มแบบ เริ่มแบบน้อยใจแล้ว เออเห็นเห็นช่องอื่นๆแบบ เออเขาก็เหมือนเราอะคนคนดูลดลง ยอดวิวลดลง ลดลดทุกอย่างเลย สังเกตดูถ้าถ้าคนไหนที่แบบ ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปวิดีโอแล้วนานๆมาลงทีหนึ่งอะจากเมื่อก่อนคนดูเยอะๆ มันจะไม่มีคนดูเลย มันเหมือนเริ่มเหมือนเริ่มต้นใหม่ คนจะค่อยทยอยทยอยมาดูเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่า แต่ว่ามันเป็นเป็นบางช่องนะ บางช่องก็เหมือนเดิม บางช่องก็ไม่ได้ผลกระทบอะไร แต่ส่วนใหญ่ก็ก็ลดลงเยอะเหมือนกัน พูดอะไรเนาะทุกคนเข้าใจผมพูดไหมผมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะทุกคน ก็เลยไม่ค่อยพูดนะพูดแบบ พูดสลับหน้าสลับหลัง เหมือนไม่ใช่คนไทยคลิปจะคำนอนหรือเปล่าเนี่ย ชวนคนดูพูดแล้วก็คำไปด้วย ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำเสียงกระซิบแล้วก็เสียงปากแบบเจ็บๆ มันไม่เจ็บแล้วทีเนี้ยพูดถึงไม่ ไม่โดนไม่ไม่โดนนี่มันใส่ถ่านใส่ถ่านก้อนเท่าเดียวมือเนี่ย มันรู้สึกว่ามันเปลืองถ่านมาก เคยเอาไปไลฟ์สดใน TikTok ถ่านสองก้อนอะใช้ได้ประมาณไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งมันหมดอะทุกคนได้ประมาณชั่วโมงไม่ถึงนี่แหละมันหมด เคยซื้อถ่านมาแพ็คหนึ่งสี่ก้อนอะไลฟ์สดไม่ถึงสองชั่วโมงหมดเลย แพ็คละสี่สิบบาท เปลืองมากเลย มันไม่สามารถใช้ไฟจากเครื่องเครื่องโทรศัพท์ของของเครื่องของ iPad ได้อะแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องของ Android ที่เป็นแบบ Type C อะมันมันใช้ไฟของโทรศัพท์ได้ไม่ต้องใส่ถ่านก็ใช้ได้ แต่ว่า iPad มันมันใช้ไม่ได้อะถ้าจะไม่ที่พอร์ตมั้งมันเป็น Lightning เนาะเป็นพอร์ตเก่ามันก็เลยไม่สามารถเอาไฟมาเลี้ยงไมโครโฟนตัวนี้ได้ แต่ว่าแต่ว่าไมบูมันเลี้ยงได้นะ ไมบูยติอะต่อกับ iPad ได้เลยไม่ต้องใช้ไฟนอก ใช้ไฟของ iPad เลย แต่ว่าไมตัวนี้ต้องใช้ไฟแบบแบตเตอรี่ใช้ถ่าน มันถึงจะไลฟ์สดได้ ก็เลยไม่ค่อยเอาไมค์นี้ไปไลฟ์สดเท่าไหร่เพราะว่ามันเปลืองถ่าน แต่ไม่รู้ว่าทางฝั่งของ iPhone ใช่หรือเปล่า ไม่มี iPhone นะมีแต่ iPad iPad Gen 9 วันนี้ไหนๆก็พูดแล้ว มาพูดคุยทุกคนสักหน่อย ก็อัปเดตสักหน่อย อัปเดตอุปกรณ์ ตอนนี้ก็ ก็ก็มีไมค์ไมโครโฟนมีสี่ตัว มีนับโบ X 3 0 0ตัวเดิมเป็นตัวดำๆอะ แล้วก็ตัวนี้ทัชแคมแล้วก็ตัวไมโบยติ อ่าตัวนี้เห็นไหมอ่าเนี่ยอันนี้สองตัว เพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันพังแล้ว ผมแกะ แกะอ่าแกะไอตัวครอบมันออกมันก็เลยพัง แต่มันซ่อมได้แต่ว่ามันมีแบบมันใช้ยาก มันใช้ยากนิดนึงก็เลยซื้อตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มีไมค์มีไมโครโฟนอยู่สี่ตัว แล้วก็กล้องกล้องตัวนี้ กล้องตัวที่ใช้ได้อยู่เนี่ย เป็นกล้องของ Sony Sony ZV-1F ทุกคน แต่จะบอกว่าผมเสียดายเสียดายมาก ไม่น่ารีบซื้อตัวนี้เลย เพราะว่าผมเป็น JDI ใช่ปะวะอีกตัวหนึ่งตัวใหม่อะที่เป็นแบบแบบปรับกล้องอะไรได้นะตัวนั้นอะอันนั้นมันถ่ายในที่มืดสวยมากเลย ดีกว่าตัวนี้เยอะ ตัวนี้น้อยขึ้นเยอะเลย ถ่ายในที่มืดแบบเป็นวุ้นเลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ทุกคนน่าจะเห็นอยู่หรอก ขนาดถ่ายแบบ 4K นะ ถ้าถ่าย Full HD นี่ไม่ได้เลยทุกคน มันจะไม่ชัดเลย มันจะขึ้น noise เต็มหมดเลย Full HD อะเลยต้องถ่ายแบบ 4K แบบทุกคลิปวิดีโอเลย มันถึงจะจะชัดขึ้น และแล้วแล้วก็ราคาก็ประมาณเท่าๆกันหมื่นปลายๆอันนี้ก็ซื้อมาหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดกับหมื่นแปดกล้องตัวนี้กล้องโซนี่ตัวนี้เป็นกล้อง compact มันก็มันก็ดีหรอกแต่ว่ามันสู้ตัวนั้นไม่ได้ไงเห็นเขารีวิวกันแล้วรู้สึกว่าเวลาเขาถ่ายสีแสงน้อยแบบโอ้เราตกใจเลยเอ้ยทำไมแบบ มันไม่ค่อยมีน้อยเยอะ นอกจากมืดจริงๆถึงจะเห็นนะซึ่งตัวเนี้ยขนาดเปิดไฟแบบตั้งสี่ห้าดวงอะก็ยังมีให้เห็น ขนาดไปถ่ายข้างนอก ก็ยังมีให้เห็นอยู่เลย แล้วก็เลยรู้สึกแบบ เราไม่น่ารีบซื้อเลย เราน่าจะรอสักสักครึ่งปีนะ แต่ไม่ไรหรอกซื้อมาแล้วก็ใช้มันเลยเป็นถึงเรื่องกล้องกล้องกล้องวิดีโอที่ถ่าย ก็ก็มีแค่นี้แหละ อุปกรณ์ทำ ASMR จากเมื่อก่อนก็จนตอนนี้ก็มีแค่นี้ได้กล้อง ได้ไมค์ก็จะทำไปเรื่อยๆเลยทำทำจนไม่มีคนดูนั่นแหละ ตอนแรกตั้งใจว่าอยากทำทำคลิปแบบทำคลิปกินข้าวเนาะทำคลิปกินข้าวทำคลิปกินข้าว แต่ว่า ตัวเองนอนกินแบบ กินได้ไม่เยอะมาก กินได้ไม่เผ็ดมากเนี่ย มัน ก็เลย มันไม่สุดนะทุกคนอย่างกินส้มตำอย่างเงี้ย สั่งไปเผ็ดมามันก็ถ้าไม่เผ็ดมันก็ไม่น่ากินนะคนดูก็จะดูออกว่าเออไม่ไม่เผ็ดเลยไม่น่ากินเลยก็ทำแบบมีสีแบบแดงๆนิดนึงแต่เราก็กินไม่ได้นะกินได้แล้วก็เจ็บท้องก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปกินเท่าไหร่แล้วแล้วก็แล้วก็แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว วันนี้นั่งนั่งบทคุยกับคนดู นั่งบนให้คนดูฟัง เป็นเสียงกระซิบ เสียงกระซิบ เสียงกระซิบกับเสียงเมาสาวนิดหน่อย บางทีก็ทำเสียงปากลืมทำเสียงปากไปด้วยหมดพูด พูดก็ไม่มีอะไรหรอกพูดไปเลยเปื่อยมีน้องขอให้รีวิวห้อง ห้องมันก็เหมือนเดิมอ่ะ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มันยังไม่ได้ทาสี สีมันหมด เราขี้เกียจเลยมันขี้เกียจทาด้วยแหละ แล้วรู้สึกว่ามันฝุ่น ฝุ่น ฝุ่นเยอะมาก น่าจะเป็นฝุ่นจากตัว ตัวผนัง ตัวยิปซัมนี่แหละทุกคน ผมต้องลองหาสีมาลองพื้นถ้าแล้ว เพราะว่าฝุ่นเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น รู้สึกว่าตัวเองเป็นหวัดบ่อยแล้วเป็นภูมิแพ้บ่อย น่าจะเป็นตัวฝุ่นไอตัวนี้แหละไอตัวตัวผนังห้องเนี่ย เพราะว่าทาได้แค่ครึ่งเดียว ด้านหลังอีกครึ่งหนึ่งตรงโซนด้านหน้าเนี่ย ยังไม่ได้ทาสีลงพื้น มันก็จะมีฝุ่นเกาะฝุ่นของยิปซัม ฝุ่นของปูนที่เขาไว้ฉาบอะตกลงมา แค่นั้นแหละห้องก็ยังมีอะไรอัปเดตใหม่ ก็ยังอยู่แบบรกๆเลย ก็แค่นี้แหละชีวิตคนทำ ASMR ชีวิตของนักไลฟ์สดอุ๊ยนักไลฟ์สดแล้วเหรอ ก็ก็ต้องเป็นนักไลฟ์สดดิเราก็ไลฟ์สดเกือบทุกวันใน TikTok ก็ทำสองอย่างทำทาง YouTube ด้วยแล้วก็ใน TikTok ด้วย ตอนแรกก็จะไปบุกตลาดทางของ Reels Facebook แต่ว่าไปไม่รอดทุกคน อันนั้นไปไม่รอดเลยแบบไม่มีคนดูเลย เสียใจเหรอ เพราะว่าขนาดต่างประเทศเขาก็ก็คนดูก็ไม่เยอะเขาก็ไม่ค่อยทำกัน แต่ว่าจะมี ASMR บางช่องแบบเขาแบบเขามีคนดูใน YouTube เอ่อใน Facebook ไปแล้วเนาะ แต่เราไม่มีอะก็เลยไม่ค่อยได้ ทำทั้งแฟนเพจทั้งคลิปสั้น Reels ด้วยแหละก็เลยมีแค่ YouTube แล้วก็ TikTok สองช่องทาง วันนี้วันนี้บ่นเยอะเลย พูดไปเรื่อยเลยนะ คนที่ไม่ชอบเสียงพูดคงจะเบื่อแหละ ก็คลิปนี้ก็พูดเยอะเลยแล้วก็ทำเสียงปากน้อยด้วย ลืมทำต้องต้องส่งทุกคนก็นอนแล้วแหละ ไม่รู้จะมีคนดูถึงตอนนี้หรือเปล่า มีหรือเปล่า น่าจะดูแค่นาทีเดียว หรือว่าครึ่งนาทีแล้วก็ปิดหนีไปเลย ไปแล้ว นอนแล้ว หลับฝันดีนะทุกคน หลับฝันดีนะทุกคน ทุกคน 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 ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำปั่นหูไปด้วย พูดไปพูดมาก็เพลินแล้วก็ลืมปั่นไปเลย ขนาดเสียงปากก็ลืมทำ เอาเป็นว่าคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบเสียงของไมค์ตัวเนี้ย ตัวทัชสแกมตัวเนี้ยเดี๋ยวจะลองไปทำแกะหูให้ละกันกับตัวตัวนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หลับฝันดีนะทุกคน นอนนะ พักผ่อนนะ ตื่นมาวันนี้ขอให้แบบเจอโลกที่สดใสนะทุกคน บ๊ายบายหลับฝันดี.